เอามาเกียน
เฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยพี่มิวขึ้นที่หนึ่งไม่ยอม ชอบตัดแอลกันนะใช่ไหม
วางยาวไว้ซ้าย
เอาลูกกวาดไปกินซะหน่อย
เย้ได้คิวสองแล้ว
โอ้โห
Bomb has been planted.
โอ้ยโอ้โหแม่ง
วางแล้ว
ตัวนี้อยู่บีนะอยู่กองสาม
ลงแล้วลงแล้วยิงยิงยิง
บันไดเอบี
ยิง
เหลาพี่เหลาเหลาเหลา
เฮ้ย เต้ยเมื่อกี้เป็นไร
อ๋อพอดียากบินไง
อ๋ออยากมีอีกสักรอบไหมล่ะ
รอบไปแล้ว อ๋อเดี๋ยว ไม่ได้ยิน
ไปไปพี่ไม่ต้องมายุ่งเลยพี่บิวไปพี่บิวไปไกลเลยอย่ามายุ่ง
แม่งยิงแตกเลย
โอ้ยไอสัตว์โดน ถามพูดเลยเล่นตลกกันเกินไปละ
นี่นี่ชอบชอบ
Bomb has been planted.
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยรอบนี้มันเอาไว้จนดอก ไอ้ป้า
ทำไม่ได้อย่าทำนะ
เอามีด ฟันยาวไปเลย
โอ้โหภาพ มันไม่ได้เหลือนี่มันยิงมั่วเลย
ดูมีฟันมาแล้ว
เข้าใจอยู่ว่าจะทำแบบ
เฮ้ย
หนูอันตรายอ่ะ ไม่มีกู้ไว้ก็ทัน
ทัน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 
Bomb defused.
จะทำแบบหนูอันตรายอ่ะภาคที่ยิงอยู่หลังถังเขียวอ่ะ
Mission fail.
ถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ไม่ต้องทำหรอกอายเขา จริง
จะทำไมต้องยิงตรงโน้นตรงนี้วะ
ๆใคร
บวกแม่งเลย
สนใจเฮ้ยพี่เนทโดนไหนพี่ โอ้ยใครโดนระเบิดกู
โอ้โห ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ฐานปล่อยนะอย่าไม่ต้องไม่ได้กลับมา นั่นไงไง
เอเอเอ เจ็บเจ็บ
นี่ถ้าทำได้เขาต้องทำแบบนี้ของแท้
ทำได้
ของแท้เขาต้องทำแบบนี้ไอ้น้อง
อยากทำเหมือนมิวล่ะ SG อ่ะ
อะไร FG
เอา SG มาเล่นไง
โอ้เกะกะ
SG ยกทีมเลยนะ
เป็นระเบิดลงหน้าเอเยอะ
อยู่ในห้องเอตัว
แล้วพวกสุขันโดนว่าเต็มเลย
อยู่กลางตัวหนึ่งนะ น่าจะโยกไปห้อง
ดูเอลตัวนึง
เฮ้ยขึ้นไหม
โอ้ยโอ้โหโคตรเจ็บเลยกู เฮ้ย สวยพี่ เฮ้ยนี่ เขาเอาปืนเถื่อนมาเล่นกันน้อง
ดูเชื่อมนี่ดูเชื่อมนี่
Bomb has been planted.
อยู่ในเอพี่เต้ย ไปเลยไปเลย
Double Red team.
เฮ้ยไม่หัวแตก มีแบง